แม่แม่มารีวิวกันหน่อยสิวันนี้โอ้โห นะปอบแลนด์ทั้งสนุกม่วนซื่นคิดเห็นเป็นจังใดสตาร์ทเปิดเวทีด้วยน้องสแตมเนาะเพลงวันนี้บอกเลยนะทุกๆคนเพลงใหม่ๆทั้งนั้นละเพราะเพราะโอ้โห การละครนี้ยกให้เด็กๆทุกๆคนเนาะอืมไม่ว่าแดนเซอร์ทุกๆคนเลยอะยก บอกเลยว่ายกให้กับทุกๆคนนะคะว้ายลุ้นกันจนว่าห้าพันเจ็ดสิบเอ็ด หกแสนห้าหมื่นกว่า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 นะคะความม่วนความซึมผ่านพ้นไปดูพวงมาลัยพี่น้องเอ้ย อ่านะพูดถึงน้องสกายเป็นเวทีแรกสำหรับในละครอ่าเวทีนะคะโอ้โหพวงมาลัยต้อนรับอลังการนี่คือน้องสกายพี่น้องขาและทุกๆคน แดนเซอร์ทุกทุกคนที่อยู่หน้าเวทีเอ้ยม่วนซื่นปลาบปลื้มบอนะเออวันนี้นี่จะไม่ได้พวงมาลัยคนละหลายหมื่นแล้วหรอนะบวกรวมด้วยการทำงานอีกเนาะว้าย ผู้ใหญ่บ้านพาลูกๆรวยนะคะนี่ดูกันเอาความสุขสนุกโอ้โหปอบแลนด์มีการเรียกร้องมีอีขอให้มี อี พี สองพนาสนุกมากเอาตรงๆเออนึกว่าจะกลัวก็ขนลุกอะนะอืมตอนที่ <laughs> ผีออกมาแต่ก็ขำและชอบมากระหว่างการเขาเรียกละครเพลงเนาะสับกับเพลงแล้วเพลงแต่ละเพลงที่เข้ามาเป็นสไตล์ใหม่ๆแล้วเด็กๆสุดยอดลูกเอ้ยอ่ะต่อต่อไว้ต่อ อี พี สามเก้าต่อนะคะพี่น้องขา บอกเลยว่าชอบมากทุกครั้งที่ มีละครเวทีบนเวทีเพราะเราจะได้เห็นการละครเพิ่มจากที่แค่ร้องเพลงถูกต้องไหมว้าย สุดใจพี่น้องจบลงได้ด้วยดีปังปังรวยรวยเจริญรุ่งเรืองไปกับพ่อไก่เด้อพี่น้องเบิงคอเจนนี่ อ่าครูจูนนะทุกคนเลยอันนี้แบบสตาฟไว้เนาะ ทุกคนเลยพี่น้องเอ้ยเบิ้งเอ้ยสะออนนัมบอโอ้ชอปเปอร์ นะนี่นะแดนเซอร์พวงมาลัยคอแดงเลยล่มนะฮะ อ่า โน่นอาร์ตข้างหลังทั้งพวงมาลัยทั้งล่มทั้งช่อ น้องทุกคนทุกคนเบิงเบิงยูริยูริ เบากล้องพี่น้องขาฮ่า อ่าครูกีตาร์ ปื้มนำบ่ อ่า คิดเห็นเป็นยังไงภูมิใจกันไหมแม่แม่จ๋า นะแค่กลุ่มปิดก็หกแสนกว่าหกแสนห้าเกือบหกแสนหกแล้ว แล้วพวงมาลัยแม่ฮักแล้วก็อ่าสนับสนุนอาหารการกินโอ้ยปืม ความสุขจริงๆนาทีแรกจนนาทีสุดท้ายวันนี้ยายจ๋ากระจามชีดชีด นะปวดหวัดพี่น้องค่ะ <laughs> แต่ก็ยิ้มตามทุกสถานการณ์ทุกขั้นตอนนะฮะ